สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญถ้วนหน้าที่ทางพรรคก้าวไกลได้มีการสัญญาไว้ว่าจะทำทันทีภายใน 100 วัน ซึ่งในตอนแรกนะคะก็มีการบอกไว้ว่าจะให้ทันทีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิด 3,000 บาทถ้วนหน้าแต่ทีนี้ว่าเมื่อเข้าไปดูแล้วเนี่ยงบประมาณอาจจะไม่เพียงพอนะคะสำหรับบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทก็อาจจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปซึ่งก็จะได้ในปี 2570 นั่นเองแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะทางพรรคก้าวไกลถ้าหากว่าได้จัดตั้งรัฐบาลนะก็จะทำทันทีภายในสิ้นปีนี้หรือว่าในช่วงปีหน้านั่นก็คือบำนาญถ้วนหน้า 1,200 บาทสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็กลุ่มเด็กนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็เป็นกังวลใจเนื่องจากว่าในช่วงนี้ก็ได้รับข่าวสารกันเนาะว่าเขาก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะในเรื่องของประธานสภาบางคนก็บอกว่าเอ๊ะจะได้จัดตั้งรัฐบาลไหมแต่ล่าสุดนะคะสำหรับข่าวนี้เราก็นำข่าวสารมาจากแฟนเพจ Facebook ของคุณไหมหรือว่าคุณสิริกัญญาตันสกุลนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้มีการโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องการหารือร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยเพื่อวางแผนงานบริหารแล้วก็ทำงานต่อไม่รอแล้วนะแล้วก็ไปสอดคล้องกันกับคุณอาร์ตเอกรักษ์ซึ่งมีการโพสต์ข้อความว่าด่วนรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลสิริกัญญาตันสกุลโพสต์เฟซบุ๊กระบุหารือร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยเพื่อวางแผนงานบริหารทำงานต่อไม่รอแล้วนะโดยในวงประชุมหรือวงหารือเศรษฐกิจฝ่ายบริหารมีแกนนำคนสำคัญของสองพรรครวมถึงคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรร่วมด้วยนะคะขณะที่วงประชุม8พรรคจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมหรือว่าในวันพรุ่งนี้นั่นเองเวลา 10 โมงเช้าโดยพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็จะมีการพูดคุยกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยพรรคก้าวไกลได้มีการนัดกันไว้ว่าจะประชุมในวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนหลังจากมีรอยร้าวปมประธานสภาด้านแหล่งข่าวของพรรคเพื่อไทยก็แย้มผุดสู่ 15+1 แล้วก็ 13+1 เพื่อไทยสละ 1 รัฐมนตรีแลกประธานสภาแต่ก็จะต้องมีการประเมินว่า ได้คุ้มเสียก่อนหรือไม่หากยังไม่ลงตัวอาจปล่อยสสฟรีโหวตนะคะด้านผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังที่พรรคเพื่อไทยประกาศยึดสูตร 14+1 คือพรรคก้าวไกลได้เก้าอี้รัฐมนตรี 14 ที่นั่งและนายกรัฐมนตรี 1 ที่นั่งส่วนพรรคเพื่อไทยได้เก้าอี้รัฐมนตรี 14 ที่นั่งแล้วก็ 1 เก้าอี้ประธานสภานั้นต่อมาพรรคก้าวไกลได้มีการแจ้งขอยกเลิกกำหนดการประชุมระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแบบกระทันหันในช่วงกลางดึกเลยนะคะแต่ล่าสุดแหล่งข่าวจาก 8 พรรคร่วมรัฐบาลระบุว่าหลังจากเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นก็ได้มีการนัดหารือแกนนำทั้ง 8 พรรคแบบกระทันหันในช่วงกลางดึกวันเดียวกันซึ่งเป็นการหารือแบบเคร่งเครียดเลยเพื่อที่จะสรุปว่าก่อนที่จะมีการเลื่อนการประชุม 8 พรรคร่วมออกไปมีการวางกำหนดคร่าวๆไว้เป็นวันที่ 30 มิถุนายนและอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกแบบไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะแต่ณเวลานี้นะคะแหล่งข่าวของพรรคเพื่อไทยก็มีการระบุออกมาเรียบร้อยแล้วว่าปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาแม้แกนนำพรรคจะเคยประกาศว่ายึดพรรคอันดับหนึ่งแต่เมื่อฟังเสียงและความเห็นจากสสภายในพรรคก็ยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาจะต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยดังนั้นกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคจะต้องฟังเสียงจากคนในพรรคก่อนรวมถึงยึดหลักการเดิมที่ได้เสนอให้กับพรรคก้าวไกลคือสูตร 14+1 ทั้งนี้หากต่างฝ่ายต่างไม่ยอมก็อาจจะต้องพิจารณาข้อเสนอเรื่องตำแหน่งกันใหม่โดยอาจจะต้องมีการปรับสูตรพรรคก้าวไกลเป็น 15+1 ส่วนพรรคเพื่อไทยก็เป็น 13+1 แต่พรรคเพื่อไทยจะต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าคุ้มหรือไม่ที่จะเสียตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี1ตำแหน่งเพื่อแลกกับเก้าอี้ประธานสภา1ตำแหน่งนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มีข่าวดีมาแจ้งเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปในต้นคลิปนะคะก็คือคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลก็ได้มีการโพสต์ Facebook เรียบร้อยแล้วว่าจะมีการหารือร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยเพื่อวางแผนงานบริหารแล้วก็ทำต่อไม่รอแล้วนะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีการประชุม 8 พรรคในวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องของการบริหารแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนั้นเราก็มารอดูกันนะคะว่าจะมีการหยิบยกเรื่องของบำนาญถ้วนหน้า 1,200 บาทที่จะมอบให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้พิการหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาลจริงนะคะเรื่องนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะส่วนรายละเอียดนะคะถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญถ้วนหน้าว่าจะได้รับหรือเปล่านะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ